สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมมีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวเวียดนาม ชาวออสเตรเลีย และชาวอาเซียน หลังทีมชาติเวียดนามพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติออสเตรเลียไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สาม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังจากที่ทีมชาติเวียดนามพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติออสเตรเลียไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า ยินดีด้วยนะออสเตรเลีย ยอดเยี่ยมมากทีมที่รักของฉันเวียดนาม แต่ว่าออสเตรเลียควรจะต้องฝึกซ้อมให้มากกว่านี้ ถ้าพวกเขาได้ผ่านเข้าไปเล่นเวิลด์คัพ มุมมองท่านต่อมาครับ ฉันคิดว่าบางที วี เอ อาร์ อาจจะถูกนำมาใช้เพื่อช่วยทีมใหญ่ให้โกงได้ง่ายกว่าปกตินะ และวันนี้กรรมการก็ได้ขโมยจุดโทษของทีมชาติของฉันไป พวกเราสมควรที่จะได้หนึ่งแต้มในนัดนี้ แต่ก็ขอแสดงความยินดีกับทีม Socceroos ด้วยนะ คอมเมนต์ท่านมาตั้งคำถามว่า ทำไมถึงไม่ได้จุดโทษ เห็นได้ชัดว่าบอลไปโดนที่ท้องแล้วเด้งมาโดนมือของเขาเหมือนกับดุยมานเลย ทำไม ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เกิดอะไรขึ้นกับ วี เอ อาร์ และกรรมการ ทำไมต้องเป็นเวียดนามตลอดเลย ไม่มีจุดโทษ ไม่มีการให้ใบเหลืองหรือใบแดงสำหรับการทำแฮนด์บอลในพื้นที่ สิบหกจุดห้า เมตร ฉันไม่ได้มีปัญหากับชัยชนะของออสเตรเลียหรอกนะ แต่ถ้าซาอุดิอาระเบียได้จุดโทษ และเวียดนามได้ใบแดงจาก วี เอ อาร์ พวกเราก็สมควรได้แบบนั้นเหมือนกันนะ ชาวเวียดนามท่านต่อมามีมุมมองว่า พวกคุณทำอย่างดีที่สุดแล้วนะเวียดนาม พวกคุณแพ้ แต่ทุกคนภาคภูมิใจในตัวคุณ ปรบมือให้เลย คอมเมนต์ท่านมาครับ ดูเหมือนว่ากรรมการจะไม่เข้าข้างพวกเรานะ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ฉันรู้สึกผิดหวังกับ วี เอ อาร์ และกรรมการ มุมมองท่านต่อมาครับ เป็นกำลังใจให้กับนักเตะเวียดนามนะ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า เอ เอฟ ซี และ วี เอ อาร์ คือเรื่องตลก ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ทำไมพวกคุณต้องเศร้า ไม่เป็นไรนะ นักเตะของพวกเราได้ทำอย่างดีที่สุดเพื่อประเทศของพวกเราแล้ว รักโค้ชปาร์คและนักเตะทุกคน เวียดนามคือเบอร์หนึ่ง มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ออสเตรเลีย สามศูนย์ จีน เวียดนาม ศูนย์หนึ่ง ออสเตรเลีย ดังนั้นจีน ศูนย์สอง เวียดนาม คอมเมนต์ท่านมาครับ เป็นแมตช์ที่ไม่แฟร์เลย เวียดนามต้องได้จุดโทษ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นว่า เด็กๆของพวกเราได้พยายามแล้ว มันเป็นเรื่องที่น่าขำที่มีบางคนพูดว่า ออสเตรเลียเอาชนะได้อย่างง่ายดาย มุมมองท่านต่อมาครับ เวียดนามดีกว่าจีน คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า เป็นการเล่นที่แฟร์เพลย์ของทั้งสองทีม ไม่มีใบเหลืองใบแดง แต่การที่กรรมการไม่ได้ให้จุดโทษ ถือว่าเศร้าเล็กน้อย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ กรรมการ เอ เอฟ ซี มีความขุ่นเคืองใจอะไรกับเวียดนามหรือเปล่า มุมมองท่านต่อมากล่าวสั้นๆว่า วี เอ อาร์ ห่วยแตก คอมเมนต์ท่านมาครับ ความภาคภูมิใจของเวียดนาม ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า เวียดนามเล่นได้ดี ดีกว่าจีนที่วิ่งไล่อย่างหนัก แต่ก็ยังแพ้ สามศูนย์ มุมมองท่านต่อมาครับ การเข้าร่วม World Cup สองพันยี่สิบสอง ของออสเตรเลีย ถือเป็นการดูหมิ่นชาติเอเชีย ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์ไว้ว่า ออสเตรเลียคงจะต้องใช้เงินอย่างมหาศาล เพื่อให้กรรมการไม่เป่าจุดโทษ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ พวกเราคือนักรบดาวทอง ถ้าพวกเราเล่นด้วยผู้เล่น สิบเอ็ด คนปะทะ สิบเอ็ด คน พวกเราไม่กลัวทีมไหนเลยในตอนนี้ และถ้าพวกคุณเล่นด้วยผู้เล่น สิบเอ็ด คนปะทะผู้เล่น สิบสอง คน มันก็ไม่ได้เรียกว่าฟุตบอลแล้ว และมุมมองของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายกล่าวว่า ขอบคุณเหล่านักรบทุกคน แพ้ให้กับทีมอันดับ ห้า ของเอเชีย ไม่มีอะไรต้องเศร้า ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวออสเตรเลีย หลังจากที่ทีมชาติเวียดนามพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติออสเตรเลียไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า พูดตามตรงเลยนะ มันไม่ใช่เกมที่ดีที่สุด แต่ชนะก็คือชนะ เก่งมาก Socceroos มุมมองท่านต่อมาครับ เป็นฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่ แต่ก็ถือว่าได้คะแนน พวกเราจำเป็นต้องทำให้ดีกว่านี้ เมื่อพบกับทีมที่แข็งแกร่งกว่านี้ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า เป็นเกมที่ยากและน่าผิดหวัง แต่ก็ได้สามคะแนน ยังไงซะ พวกคุณก็ชนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ มีสามคะแนนอยู่ในกระเป๋า ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะ การเล่นภายใต้ความร้อนชื้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และสภาพสนามที่ย่ำแย่ มันเป็นอะไรที่ไม่สะดวกสบายเลย ภูมิใจมาก เยี่ยม ชาวออสเตรเลียท่านต่อมามีมุมมองว่า เป็นฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่ อาโนไม่สมควรเป็นโค้ช คอมเมนต์ท่านมาครับ ต่ำกว่ามาตรฐานอย่างมาก ทิ้งอาโนไว้ที่ฮานอยแล้วค่อยบินกลับมา ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า เป็นฟอร์มการเล่นที่แย่สุดๆเลย มุมมองท่านต่อมาครับ อุณหภูมิ สามสิบ องศา ความชื้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เล่นในคอกวัว ฉันรู้สึกว่าวัชพืชหลังบ้านยังดูดีกว่าสนามในวันนี้ซะอีกนะ ชาวออสเตรเลียท่านต่อมาคอมเมนต์ไว้ว่า มันเป็นการรับชมที่น่ารังเกียจมาก กับการที่ต้องเตรียมผู้เล่นของพวกเราไปเล่นในคอกวัว แทบจะควบคุมบอลไม่ได้เลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ มันเป็นเกมที่แย่มากสำหรับออสเตรเลีย ส่งบอลคืนหลังมากเกินไป แทบจะไม่มีโอกาสเลย มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ผมคิดว่าพวกเหงียนก็เล่นดีนะ คอมเมนต์ท่านมาครับ มันเป็นเรื่องที่ยากมาก กับการเล่นในสภาวะอุณหภูมิ สามสิบ องศา ความชื้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บนคอกวัว กับทีมที่ห่างชั้นอย่างเวียดนาม มันอาจจะไม่ใช่ชัยชนะที่สวยที่สุด แต่การได้มาซึ่งชัยชนะ ถือเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ชนะก็คือชนะ แต่เป็นฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่ ถ้าหากเล่นแบบนั้น เมื่อพบกับญี่ปุ่นและซาอุดิอาระเบีย พวกเราจะไม่ได้แม้แต่แต้มเดียว จำเป็นต้องปรับปรุงนะ และมุมมองของชาวออสเตรเลียท่านสุดท้ายครับ ผมบอกพวกคุณแล้วว่า พวกเราระดับมันต่างกัน ออสเตรเลียยังคงดีกว่าเสมอ ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวอาเซียน หลังทีมชาติเวียดนามพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติออสเตรเลียไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า ไม่มีอะไรเสียหายนะเวียดนาม พวกคุณควรจะภาคภูมิใจที่ได้เป็นตัวแทนอาเซียน ไปแข่งขันรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย สู้ต่อไปนะ จากมาเลเซีย มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชาครับ เยี่ยมมากเวียดนาม ขอให้โชคดี และไม่ได้รับบาดเจ็บที่รุนแรงนะ คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า ถือว่าโอเคแล้วนะเวียดนาม เดินหน้าต่อไปอีกครั้งในเกมถัดไปนะ ขอให้โชคดีด้วยรักจากมาเลเซีย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า เก่งมากเวียดนาม พวกคุณเล่นได้ดีเลย ในการพบกับหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในเอเชีย ผมมั่นใจว่าถ้าหากอินโดนีเซียเล่นกับออสเตรเลีย ผลการแข่งขันมันอาจจะออกมาเป็น ห้าศูนย์ หรือมากกว่านั้น เข้มแข็งเอาไว้นะ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า อย่ายอมแพ้นะเวียดนาม จากแฟนมาเลเซีย คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ รักษาสปิริตเอาไว้นะเวียดนาม หวังว่าในอนาคตพวกคุณจะชนะนะ จากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียตั้งคำถามว่า แล้วเวียดนามยังคงมีโอกาสที่จะผ่านเข้ารอบต่อไปหรือไม่ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเมียนมาครับ เป็นชัยชนะที่สูสี ภูมิใจในตัวคุณนะเวียดนาม พยายามอย่างหนักเพื่อชาวอาเซียน ด้วยรักจากเมียนมา คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า เล่นได้ดีเลยเวียดนาม ขอให้โชคดีในนัดถัดไปนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียครับ ออสเตรเลียชนะในการแข่งขัน แต่เวียดนามชนะใจของพวกเรา มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า สู้ๆนะเวียดนาม ฉันเป็นชาวอินโดนีเซียที่สนับสนุนเวียดนามอยู่ตอนนี้ แต่แต่ว่าฉันรู้สึกขำมากๆ อย่าไปโจมตีกรรมการบนอินเทอร์เน็ต ถ้าพวกคุณแพ้แล้วก็แพ้ และคอมเมนต์ท่านสุดท้ายเป็นชาวเมียนมาครับ ทำไมบางคนถึงกดหัวเราะ บางทีอาจจะมีบางทีมในอาเซียนที่อิจฉาเวียดนาม ฟุตบอลเวียดนามในตอนนี้คือทีมที่ดีที่สุดในอาเซียนอย่างไม่ต้องสงสัย ยอดเยี่ยมมากเวียดนาม จงก้าวต่อไปนะ สนับสนุนจากเมียนมา นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้ นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม ชาวออสเตรเลีย และชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติเวียดนามพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติออสเตรเลียไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่สามโซนเอเชีย หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบเลยโปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ